สวัสดีค่ะ มากินข้าวต้มนะคะข้าวต้มน้ำใสนะคะ แล้วก็ปลาซิวทอดนะคะ ทอดกรอบนะคะ วันนี้คอเจ็บก็เลยกินแบบ มีน้ำหน่อยนะคะข้าวต้ม กินแบบง่ายๆค่ะ นี่นะคะทอดก็กรอบเลย ทอดเสร็จเอาไปไว้ไมโครเวฟยิ่งกรอบเลยค่ะ พอทอดเสร็จแล้วก็ เอาไปใส่ไมโครเวฟประมาณ1 นาทีประมาณ1 ขีด เขาออกมากรอบเลย กรอบมากกรอบอร่อยค่ะ นี่เหรอ อร่อยมากๆค่ะ กล้วยนะคะ กล้วยไข่ที่กินไปบ้างแล้วนะคะเขาบอกกล้วยไข่นี้นะคะ แก้ผมร่วงได้ดีนะคะมีวิตามินนะคะยิ่งผิวคล้ำๆนี่ยิ่งวิตามินมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ วันนี้ขอเจ็บไปหน่อยก็เลยกินแบบเบาๆ นี่นะคะกรอบนะคะนี่ปลาทอดแบบกรอบเลยปลาซิว กรอบดีนะคะ นั่งกินเล่นได้เลย นี่ก็เป็นคลิปเมนูแนะนำนะคะ กินข้าวต้มกับปลาซิว ข้าวต้มหอมมะลินะคะ ใส่เกลือหน่อยนึง ให้ออกเค็มๆ นี่ใส่นี้นะคะในข้าว มีผลไม้นะคะ แต่เก่าแล้วแหละจะกินได้ อร่อยค่ะ กรอบๆเลยค่ะ กรอบมากๆ กินเผ็ดมากก็ไม่ได้ กินข้าวเยอะๆไม่ได้ ไปแน่นกินข้าวต้องเป็น4 โมงอย่าเกินทุ่มหนึ่งมีปัญหาเลย เกิดขึ้นง่าย ก็เลยกินแบบเบาๆ เห็นเขากินพริกเยอะก็อยากนะแต่กินแบบเขาไม่ได้อะ บางคนกินเป็นจานๆโอ้โหแซ่บๆหรืออะไรก็อยากแต่ทำก็กินไม่ได้ ค่ะ นี่จะเน่าเราก็จะกินของเก่าให้หมดเลยนะคะเนี่ย กินของเก่าให้เกลี้ยงเลย นี่ค่ะปลากรอบ กรอบกรอบ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยจ้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะสาธุค่ะ